สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PC เกมซิ่ง นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ subscribe นะครับ จะไม่พลาดคลิปต่อไป นะครับถ้าเสียงมันนั้นก็เป็นหวัดนิดนึง วันนี้จะมา หารถในตำนานนะฮะรถแข่งในตำนาน ว่า มันแรงมาก เขาว่ากันว่ามันแรงมาก รถแข่งในตำนาน มันจะอยู่ นี่เลย ตรงนี้เลย นี่เลย ใกล้ๆเลยเนี่ย ถึงละ เฮ้ย เฮ้ย หาย เอ้า เป็นไหนเนี่ย รถหายอ่ะ ปกติมันมีนี่หว่า เดี๋ยวเราไปหาสถานที่ต่อไปเลย อยู่ตรงไหนวะเนี่ย สถานที่ต่อไป อยู่โคตรไกลเลยอะนะ อยู่อย่างไกลเลย เราจะไปทางนี้กันเลยให้เปล่ามา ไปเลยไปเลย มันเป็นรถแข่งในตำนานนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่สนละไฟดงไฟแดงไปหมดแล้ว เฮ้ย เออบาย เป็นรถแข่งในตำนานที่ว่าแรงที่สุด มันจะจอดอยู่ร้านซ่อมรถนะครับ ลองไปดูกันได้ เฮ้ย เลยเลยเลย เฮ้ย เฮ้ย ขอโทษ ขอโทษ ไม่ได้ชนนะ ไม่ได้ตั้งใจจะชนนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะชนนะคะ หลบทางหน่อย โอ้ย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  มันจอดอะไรกลางไฟแดงอันเนี้ย ไฟเขียวไปได้ เลี้ยวไหม อ๋อยัง เลี้ยวทางนี้ มีหลายซอยเหลือเกิน เฮ้ย พายไฟแดง ร้านนี้เป็นไง มีรถไหม มีรถแข่งไหม เฮ้ย มีนี่หว่า นี่ไง ท่านผู้ชมเนี่ย นี่ไง คันสีเขียวๆอ่ะ โคตรสวยนะฮะ รถแข่ง ในตำนานเลยอ่ะ แต่มันมีหลายยี่ห้อหลายรุ่น มันมีหลายยี่ห้อหลายรุ่น แล้วแต่จะไปร้านไหนนะฮะ เฮ้ย ล้อไม่สวยอ่ะ ไปแต่งล้อใหม่ก่อน อ๋อร้านนี้นี่ ล้อไม่สวยแต่งล้อใหม่ดีกว่า แต่งล้อครับผม
What miracle did you want me to perform?
แต่แรงจริงดูเครื่องดิ เครื่องโคตรใหญ่เลยอ่ะ โอ้โห อันนี้อะไรไม่รู้ เอาไปเลย เอาไป อัพให้หมด อันนี้ได้ละ
That'll boost the torque.
ท่อใหญ่ขึ้น ว้า ท่อใหญ่ขึ้นด้วย อันนี้อะไร อันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำนะฮะ กันชนสีดำ อันนี้ เอ้า เฮ้ย เครื่องหายไปไหนอ่ะ เอ้า แต่งมั่วแล้ว เครื่องหายเลย
It ain't La Cucaracha, but it'll do.
เทอร์โบไปไหนเนี่ย เทอร์โบหายอ่ะ เอ้า เมื่อกี้ยังมีเทอร์โบอยู่เลย หายไปไหน อะไรวะ โห ไม่น่าทำเลย นะ มันก็แรงอยู่แล้ว แต่ว่าอยากไปแต่ง อะไรเพิ่ม
Chill sometime. Yo, stop tripping!
เราจะไปหาอีก ตามหาอีก ยังไม่สะใจ ยังไม่พอใจ ไปร้านไหนดี ยังไม่พอใจเลยอ่ะ ต้องไปอีก มีกี่ร้านวะเนี่ย เออ ร้านนี้แหละ ไป กำลัง ยังไม่สะใจเลย ไปหาใหม่อีก เอาให้สะใจ ให้มันแรงกว่านี้ ให้มันสวยกว่านี้ ไปเลย ไปเลย งอ ยิงเลย ขวางหน้ายิงเลย แรงมาก แต่ก็ มันยังไม่ใช่ในตำนาน แต่ว่าทรงมันเหมือนในตำนานแหละ แต่ว่าความแรงไม่ใช่ในตำนานเลยนะ ดูแล้วยังไม่แรงสะใจเท่าไหร่ โอ้ยโอ้ย ยางก็ไม่เกาะถนนนะคิดเอาโอ้โห ทำได้ไงเนี่ยทำได้ไงเนี่ย ยางไม่เกาะถนนเลยอ่ะโอ้ท่านผู้ชมทำไงดีเนี่ยฮะ โอ้ยลูกโค้งลูกโค้งโอ้โหลูกโค้ง รถคันอื่น มันสีนี้มันก็ออกเก่าๆแล้วมันก็คล้ายๆในตำนานนะว่าความเร็วก็ไม่เท่าไหร่นะ อุ้ยไฟแลบเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดโค้งเลยมาตัดหน้าทำไมเนี่ย มาตัดหน้าทำไมวะฮะ โอ้ยโดดโดด โค้งหักศอกโอ้ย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  หลุดโค้งหลุดโค้ง โค้งหักศอกทางนั้นเลยอ่ะในเนี่ย ในเขาวงกตหรือเปล่าเนี่ยนี่เนี่ยโค้งหักศอกอ่ะ โอ้ยโอ้ยรถไถอ่ะ รถเกี่ยวข้าว โอ้ยหักศอกโอ้ยโอ้ย ดิฟเลยอะล้อยางไม่เกาะถนนเลยโถเอ้ยนึกว่าจะเกาะถนนกว่านี้ ต้องไปแต่งหาคันใหม่แล้วเรา ทางชนบทแบบนี้ก็แรงนะถ้าไปแข่งตามถนนว่า ตามรถแข่งพวกเนี้ยไม่แรงนะสู้ไม่ได้หรอกมันออกตัวช้า ร้อยห้าออกช้ามาก เบาอะรู้สึกว่ามันเบากันเนี่ยอันนี้มันหนักนะรู้สึก มันหนัก เหล็กหรืออะไรเนี่ยมันหนักนะ แต่ถ้าเป็นทรงเรียวๆมันจะดูเบาๆอ่ะดูแบบวิ่งเร็วๆนะ คันแบบนี้จะดูหนักๆหนักเหล็กแน่ๆ ไปจะถึงแล้วอีกนิดเดียวถึงแล้วครับผม ใช่ไหมเวลานี้แหละ จะลงมอเติมน้ำมันดีไหม อ้าว ไม่มีรถเหรอวะ โอ้ไม่มีรถนี่หว่า งั้นไปอีกที่หนึ่ง ไปอีก นิดนึง อ่ะ ตรงนี้ก็มีเหรอ ไปข้างบนนี่เหรอวะขี้เกียจลงไปละ ไป ต่อเลย ไม่รู้คลิปจะยาวหรือเปล่าแล้วต้องไป วัดความเร็วคันนี้ด้วยมันจะเร็วเท่าไหร่ โอ้วิ่ง100อยู่นะ top speed ได้100เดียวเองอะ top speed ได้แค่100เดียวเองอะคันเนี้ย คันอุ้ยอุ้ยตัดหน้าอุ้ยอุ้ย ตัดหน้าผมทำไมโอ้โห โถ่เอ้ยตัดหน้าเฉยเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีเฉียวอะฮะเมื่อกี้เฉียวเลยอะ เอ้า เลยเหรอ ไหนว่าทาง นี่อ๋อเลยนี่หว่า ไป